สวัสดีครับ วิชาฟิสิกส์ระดับมัธยมปลายนะครับ บทที่ ยี่สิบ ฟิสิกส์นิวเคลียร์และฟิสิกส์อนุภาคนะครับ หัวข้อ ยี่สิบจุดหนึ่งจุดหนึ่ง แรงนิวเคลียร์นะครับ หัวข้อนี้ก็เป็นหัวข้อย่อยของหัวข้อที่ ยี่สิบจุดหนึ่ง นะ ยี่สิบจุดหนึ่ง เนี่ยเราพูดถึงเสถียรภาพของนิวเคลียส ภายใต้หัวข้อเสถียรภาพของนิวเคลียสเนี่ยก็จะมี ประเด็นที่เข้ามาเกี่ยวข้อง สอง ประเด็นก็คือแรงนิวเคลียร์แล้วก็พลังงานยึดเหนี่ยวนะครับ สิ่งที่ทำให้เกิดนิวเคลียสเนี่ยมีเสถียรภาพได้ก็คือแรงนิวเคลียร์ นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวข้องก็คือแรงยึดเหนี่ยว ซึ่ง สอง ประเด็นเนี้ยเราจะแยกเป็นคลิปย่อยนะครับ ตาม หัวข้อเลยนะครับ หัวข้อนี้เราก็จะมา พูดถึงนะเจาะจงแค่แรงนิวเคลียร์ก่อนนะครับ ในคลิปนี้ก็จะพูดกันถึงแรงนิวเคลียร์ ซึ่ง ก็เนื้อหาส่วนใหญ่นะก็จะเป็น ในส่วนของทฤษฎีนะครับ ก็เราก็อาจจะจดบันทึกตามไปนะ เดี๋ยวจะสรุปประเด็นที่เกี่ยวข้องกับแรงนิวเคลียร์ให้นะ ยังไม่มีสมการยังไม่มีการคำนวณในคลิปนี้นะ ในหัวข้อนี้ นะครับ แต่เป็นรายละเอียดที่เราจะต้องต้องรู้เป็นเบื้องต้นนะ เดี๋ยวจะสรุปให้ นะครับ อ่ะ ก็มาประเด็นแรกก่อนนะ เออ ขึ้นต้นแรงนิวเคลียร์คืออะไรครับนะ แรงนิวเคลียร์ในที่นี้ก็คือแรงที่ยึดเหนี่ยวนิวคลีออนไว้ด้วยกันนะ ในนิวเคลียส ถูกไหมเราพูดถึงครั้งที่แล้วเนี่ย โครงสร้างของอะตอมเนี่ยมันจะมีนิวเคลียสแล้วก็มีอิเล็กตรอนวิ่งรอบ ถูกไหม ทีนี้ในนิวเคลียสเนี่ยมันมี โปรตอนกับนิวตรอนอัดแน่นกันอยู่ เรื่องของเรื่องก็คือว่าโปรตอนเนี่ยมันเป็นประจุบวก นิวตรอนนะเพราะว่าแหละ แต่ โปรตอนมันเป็นประจุบวก ประจุบวกกับบวกมันอยู่ใกล้กันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับ มันผลักกัน แต่การที่มันถูกยึดเหนี่ยวไว้ในนิวเคลียสได้เนี่ยแสดงว่ามันต้องมีแรงตัวหนึ่งมายึดมันไว้ แรงตัวนั้นแหละครับ เราเรียกว่าแรงนิวเคลียร์นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือแรงนิวเคลียร์คืออะไรครับ อ่า ก็จดบันทึกไว้ก่อน นะ ก็จดไว้ว่าคือแรงภายในนิวเคลียส แรงภายใน นิวเคลียส นะ ที่ยึดนิวคลีออน นะครับไว้ด้วยกัน ที่ ยึด นิวคลีออน ไว้ด้วยกัน นะครับ นิวคลีออนเนี่ยคืออะไร นิวคลีออนก็คือโปรตอนแล้วก็นิวตรอนอะนะครับ อ่านวงเล็บไว้นิดนึง โปรตอน หรือนิวตรอนเราเรียกรวมกันว่านิวคลีออน ไว้ด้วยกัน เออก็แค่นี้แหละแรงนิวเคลียร์นะเราก็บันทึกไว้แค่นี้นะจดไว้ก่อน นะครับ อ่ะแรงนิวเคลียร์คือแรงภายในนิวเคลียสที่ยึดนิวคลีออนไว้ด้วยกันนะก็คือยึดโปรตอนกับนิวตรอนไว้ด้วยกัน นะครับทีนี้มันจะมี ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับแรงนิวเคลียร์เดี๋ยวจะ list ไว้ให้เป็นข้อๆนะครับแล้วเราก็อาจจะ จดเอาไว้ก่อนนะครับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับแรงนิวเคลียร์ครับประเด็นแรกก่อนเลยคือที่มาที่ไอ คนที่เข้ามามีบทบาทนะในการอธิบาย ในการให้แนวคิดเกี่ยวกับแรงนิวเคลียร์ นะครับเออ นะ คนที่มี นะอันนี้เดี๋ยว list ไว้ให้เป็นข้อๆนะประเด็นที่เกี่ยวข้องอันนี้ข้อหนึ่งก่อนแล้วกันหนึ่ง คนที่มีบทบาท นะครับ นะ ใน การนำเสนอ นะ แนวคิด เกี่ยว กับแรง นิวเคลียร์ มีชื่อว่านะครับ นะ เอออันนี้ รู้ไว้เป็นความรู้ทั่วไปนิดนึงนะครับมีชื่อว่า ฮิเดกิยูกาวะนะครับเป็นชาวญี่ปุ่นนะเป็นคนที่ได้รับเป็นชาวญี่ปุ่นที่ได้รับรางวัลโนเบลได้ได้รับรางวัลโนเบลด้วย นะครับ ชื่อว่า โอ้เก่งมากเลยนะฮิเดกินะ เดกิ ยูกาวะนะครับ อืม อืมนะครับก็เป็นนักฟิสิกส์ชาวญี่ปุ่นนะแล้วก็เคยได้รับรางวัลโนเบลด้วย นะครับเขาได้รับรางวัลโนเบลในปีสองสี่เก้าสองนะครับ อ่ะโอเคนะครับอันนี้คือคนที่มีบทบาทนะที่เกี่ยวข้องกับการนำเสนอแนวคิดเกี่ยวกับแรงนิวเคลียร์นะประเด็นแรกจดไว้ก่อนประเด็นที่สองที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับแรงนิวเคลียร์ครับ เออ ก็คือว่าลักษณะของแรงนิวเคลียร์เนี่ยเป็นแรงที่กระทำในระยะสั้นๆนะครับ นะ แรงลักษณะของแรงนิวเคลียร์นะ ไม่ขึ้น กับประจุ หรือไม่ขึ้นกับมวล นะไม่ว่าจะมวลเป็นเท่าไหร่ประจุเป็นยังไงแรงนิวเคลียร์ก็ มีค่าไม่ไม่เปลี่ยนแปลงนะไม่ขึ้นกับมวลไม่ใช่ว่าประจุมากแรงนิวเคลียร์จะออกแรงมากประจุน้อยแรงนิวเคลียร์น้อยหรือมวลมากแรงนิวเคลียร์มากมวลน้อยมวลนิวเคลียร์น้อยนั้นไม่เกี่ยวนะแรงนิวเคลียร์ไม่เกี่ยวกับประจุไม่เกี่ยวกับมวลเลยไม่ว่ามวลจะเป็นยังไงมันก็ออกแรงของมันเหมือนเดิม นะครับไม่ว่าประจุเป็นยังไงมันก็ออกแรงของมันเหมือนเดิม นะอันนี้ลักษณะของแรงนิวเคลียร์ก็หมายความว่า แรงนิวเคลียร์ที่กระทำในนิวเคลียสเนี่ยมันไม่เลือกไงว่าจะกระทำกับโปรตอนหรือจะไปกระทำกับนิวตรอน เพราะฉะนั้นเราก็เลยเรียกรวมได้เลยนะว่าโปรตอนกับนิวตรอนเนี่ยเรียกรวมๆเป็นนิวคลีออนได้เลยเพราะว่าแรงนิวเคลียร์ที่กระทำต่อมันน่ะ กระทำในลักษณะที่มองมันเหมือนๆกันอะนะไม่ได้แยกแยะว่ามันคือโปรตอนหรือนิวตรอนนะมวลเท่าไหร่ประจุเท่าไหร่ไม่เกี่ยวกระทำเหมือนกันหมดนะอันนี้คือลักษณะของแรงนิวเคลียร์ นะครับกระทำไม่ขึ้นกับประจุไม่ขึ้นกับมวล แล้วก็ แล้วก็อย่างนี้ครับคือมันเป็นแรงระยะใกล้ๆอ่ะมันจะกระทำต่อ คู่นิวคลีนิวคลีออนที่อยู่ติดกันเท่านั้นเออนะ เป็นแรงเอาเอาเรียกว่าไงดีอ่ะแรงระยะใกล้แล้วกันนะเป็นแรง เป็นแรง ระยะใกล้ นะครับ กระทำ ระหว่าง นิวคลีออน ที่อยู่ ติดกัน เท่านั้นเออก็คืออย่างนี้นะเออลองนึกภาพ ก็อย่าง อย่างนี้อย่างนี้อย่างอันนี้เป็นนิวสมมุติเป็นนิวเคลียสนะเออมันก็จะมีนิวคลีออนอยู่ด้านในถูกไหม คือแรงที่กระทำต่อกันเนี่ยนะ แรงนิวเคลียร์เนี่ยมันกระทำต่อนิวคลีออนที่อยู่ติดกันเท่านั้นเออเช่นนิวคลีออนสองตัวเนี้ย นะเออมีแรงนิวเคลียร์กระทำต่อกันแต่มันจะไม่ข้ามตัวเนี้ยจะไม่ข้ามไปกระทำกับตัว ตัวถัดไปนะที่อยู่ห่างกันแล้วตัวนี้จะไม่ข้ามไปนู่นนะมันจะกระทำเฉพาะตัวที่ติดกันกับมันเท่านั้นแล้วตัวที่ติดกันเนี่ยก็กระทำกับตัวอื่นที่ติดกันไป นะครับเออ นะเออเฉพาะตัวที่ติดกัน นะ ตัวนี้จะไม่ข้ามไปตัวนู้นตัวนี้จะไม่ข้ามไปนี่นะมันกระทำเฉพาะตัวที่อยู่ใกล้ๆมันนะตัวที่อยู่ติดกันเออเนี่ยแหละคือลักษณะของแรงนิวเคลียร์ โอเคนะจะเป็นประมาณนี้ อ่ะอันนี้ประเด็นที่สอง นะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับแรงนิวเคลียร์ นะต่อที่ประเด็นที่สามครับ เออ ทีนี้ประเด็นที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือนิวเคลียส ที่ ถูกแรง นิวเคลียร์ ยึดเหนี่ยว ได้ เป็น อย่างดี กลายเป็น นิวเคลียส ที่ไม่ เปลี่ยนแปลง ตามเวลาเออนิวเคลียสที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงตามเวลานะ keyword จำ keyword นี้ไว้ดีเราเรียกนิวเคลียสนี้ว่า นะครับ นิวเคลียสที่เสถียร นะครับนิวเคลียสเสถียรนะ กลายเป็นนิวเคลียสที่ไม่เปลี่ยนแปลงตามเวลานะจำ keyword keyword นี้ เรียก นิวเคลียส ลักษณะ นี้ว่าอ่ะมันมีชื่อนะครับว่า นิวเคลียสเสถียรนะครับ อืม stable นะครับภาษาอังกฤษก็ stable nucleus นะ อืมนิวเคลียสที่เสถียร นะครับ ส่วนนิวเคลียสที่มันมีการเปลี่ยนแปลงตามเวลานะเราก็เรียกว่านิวเคลียสที่ไม่เสถียรนะก็ตรงกันข้ามกัน นะ อ่ะทีนี้ ก็ต่อประเด็นที่สี่ครับ นะ อันนี้จากการศึกษานะเป็นข้อมูลที่ได้จากการศึกษาเขาไปศึกษาธาตุแต่ละชนิดนะครับค้นพบการศึกษาที่เป็นลักษณะนี้ครับว่า ว่านิวเคลียสที่มีจำนวนโปรตอนน้อยกว่า ยี่สิบ อะนะครับ จะ เขียนว่าอย่างนี้สรุปว่าอย่างนี้ คือนิวเคลียสที่มีจำนวนโปรตอนน้อยกว่า ยี่สิบ เนี่ยจะมีจะเป็นนิวเคลียสที่เสถียรถ้าโปรตอนกับนิวตรอนเนี่ยมันเท่ากัน นะครับเออ ก็อาจจะจดเอาไว้ว่านะ ผลจากการศึกษาเนี่ยพบว่า นิวเคลียส นะครับ จะเป็น นิวเคลียส เสถียร นะครับ นะ เมื่อ โปรตอน นะเท่ากับเมื่อจำนวนโปรตอนเท่ากับนิวตรอน นะโดยจำนวนโปรตอนต้องไม่เกิน ยี่สิบ โดยจำนวน โปรตอน นะ น้อยกว่า ยี่สิบ เออถ้าธาตุชนิดไหนนะเออมีจำนวนนิวเคลียสชนิดไหนเนี่ยมีจำนวนโปรตอนน้อยกว่า ยี่สิบ แล้ว มันมีจำนวนโปรตอนกับนิวตรอนเท่ากันนิวเคลียสนะจะเสถียร เออมีสองเงื่อนไขนะ คือจำนวนโปรตอนกับนิวตรอนเท่ากันแล้วก็น้อยกว่า ยี่สิบ นะอ่ะเราโน้ตไว้นิดนึงว่าเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องก็คือ โปรตอนเท่านิวตรอน นะแล้วก็บวกกับเงื่อนไขที่สองก็คือต้องน้อยกว่า ยี่สิบ ก็จะเกิดการสภาพที่เสถียร นะครับอ่ะ ลักษณะประเด็นที่ห้านะอันนี้เป็นผลการศึกษาเหมือนกัน นะครับก็คือว่า นิวเคลียส จะเป็นนิวเคลียสเสถียรเช่นกัน นะถ้ากรณีที่ โปรตอนเนี่ย มากกว่า ยี่สิบ นะครับ นิวเคลียสเนี่ยก็จะเป็นนิวเคลียสที่เสถียรถ้า มีจำนวนนิวตรอนมากพอ นะครับ จดไว้ว่าถ้านิวเคลียส มี จำนวน โปรตอน มากกว่า ยี่สิบ นะครับ นิวเคลียส นี้ จะ เป็น นิวเคลียส เสถียร เมื่อ จำนวนนิวตรอน นะ ต้องมากกว่าโปรตอน เออ นะจำนวนนิวตรอนต้องมากกว่าโปรตอนถ้าเราจะเขียนอาจจะโน้ตวงเล็บไว้นิดนึงนะ เอ่อ นิวเคลียสเสถียรเนี่ย นะถ้า ถ้ามันมีจำนวนโปรตอนมากกว่า ยี่สิบ นะเอ่อเงื่อนไขที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือนิวตรอนจะต้องมากกว่าโปรตอน เอออย่างนี้ นะอ่ะอันนี้รายไอประเด็นที่ห้าที่เข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ คำอธิบายในประเด็นที่ห้าเนี่ยถ้ามัน โปรตอนมันมีจำนวนมากนะเออเป็นนิวเคลียสที่มีโปรตอนอัดแน่นกันอยู่หลายตัวเกินยี่สิบตัวอย่างเงี้ยแรงผลักระหว่างโปรตอนเนี่ยมันจะเยอะ นะทีนี้วิธีการที่ เมื่อแรงผลักมันเยอะปั๊บเนี่ยนะ วิธีการที่เราจะทำให้ นิวเคลียสเนี่ยมันยึดเหนี่ยวกันอยู่ได้ก็คือโปรตอนเนี่ยต้องมีจำนวนมากนะต้องเพิ่มโปรตอนเข้าไปเพราะว่าแรง ยึดเหนี่ยวระหว่างโปรตอนโปรตอนเนี่ยมันไม่มีแรงผลักทางไฟฟ้าถูกไหมงั้นแรงยึดเหนี่ยวแล้วไม่ใช่ ต้องเพิ่มนิวตรอนเข้าไปเนื่องจากนิวตรอนเนี่ยมันไม่มีแรงผลักทางไฟฟ้า นะครับการเพิ่มนิวตรอนเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มแรงยึดเหนี่ยวโดยไม่เพิ่มแรงผลักทางไฟฟ้ามันก็เลยทำให้นิวเคลียสเนี่ยมัน กลายเป็นนิวเคลียสเสถียรได้ในกรณีที่โปรตอนมันมากกว่ายี่สิบนะเออ นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นคำอธิบายนะอ่ะทีนี้ประเด็นที่หกที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือว่า ถ้านิวเคลียสเอ่อถ้าโปรตอนเนี่ยนิวเคลียสใดก็ตามโปรตอนมันมากเกินไปนะ นิวเคลียส ใด ก็ตาม ที่มี โปรตอน มากเกินไป ในที่นี้ก็คือ นะ กล่าวคือ มากกว่า แปดสิบสาม นะมีโปรตอนมากกว่าสิบสามตัว ไม่ว่าจะเพิ่มนิวตรอนเข้าไปเท่าไหร่ในนิวเคลียสลักษณะนี้ปรากฏว่ามันจะไม่เป็นนิวเคลียสที่เสถียรอีกเลยนะครับ จะไม่ เป็น นิวเคลียส เสถียร อีกเลย เออ นะครับ อ่ะ ก็สรุปนะ ประเด็นที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็ มีอยู่ หก ประเด็นนะ เกี่ยวกับแรงนิวเคลียร์นะ ก็จดเอาไว้นะ สรุปได้ประมาณนี้นะ ในหัวข้อนี้ก็เราพูดถึงแรงนิวเคลียร์นะครับ แรงนิวเคลียร์ก็คือแรงที่ยึดเหนี่ยวนิวคลีออน หรือยึดเหนี่ยวโปรตอนกับนิวนิวตรอนเนี่ยไว้ด้วยกันนะครับ มีประเด็นที่เข้ามาเกี่ยวข้องที่ list เอาไว้ หก ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกคนที่มีบทบาทที่เข้ามา อธิบายหรือนำเสนอแนวคิดเกี่ยวเกี่ยวกับแรงนิวเคลียร์ก็คือฮิเดกิยูกาวะนะครับ ชาวญี่ปุ่นนะ ก็เป็นผู้หนึ่งเป็นนักฟิสิกส์ชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งที่ได้รับรางวัลโนเบล นะครับ ประเด็นที่สองที่เข้ามาเกี่ยวข้องคือแรงนิวเคลียร์เนี่ยจะไม่ขึ้นอยู่กับประจุไม่ขึ้นอยู่กับมวลนะแล้วก็เป็นแรงกระทำระยะใกล้ กระทำระหว่างนิวคลีออนที่อยู่ติดกัน นะจะไม่กระทำไปข้ามนิวคลีออนถัดไป นะครับเออเป็นลักษณะนี้อันนี้ประเด็นที่สองประเด็นที่สาม นิวเคลียสที่ถูกแรงนิวเคลียร์ยึดเหนี่ยวได้เป็นอย่างดีกลายเป็นนิวเคลียสที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงตามเวลานิวเคลียสที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงตามเวลานะมันมีชื่อเรียกเรียกว่า นิวเคลียสเสถียรหรือ stable เอ่อ stable nucleus นะครับ ประเด็นที่สี่ที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือนิวเคลียสเนี่ยมันจะเป็นนิวเคลียสที่เสถียร นะ ถ้า นิวเคลียสนั้นเนี่ยมีโปรตอนเท่ากับนิวตรอนและต้องเป็นนิวเคลียสที่มีโปรตอนน้อยกว่า ยี่สิบ นะครับก็จะเป็นนิวเคลียสที่เสถียร นะ หรือกรณีที่ถ้าโปรตอนเนี่ยมันมากกว่า ยี่สิบ นะนิวเคลียสจะเป็นนิวเคลียสที่เสถียรได้เมื่อมีจำนวนนิวตรอนจะต้องมากกว่าโปรตอน นะเพราะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างนิวตรอนจะได้ไปชดชดเชยแรงผลักทางไฟฟ้าได้ หก นะครับประเด็นที่หกก็คือว่าถ้า จำนวนโปรตอนในนิวเคลียสเนี่ยมันมากกว่า แปดสิบสามซะแล้วเนี่ย นิวเคลียสเนี้ยจะไม่เสถียรทันทีเลย นะครับ โอเคนะก็ได้ข้อสรุปประมาณนี้ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยว ไอ้ข้อที่สี่ที่ห้าที่หกเนี่ยเดี๋ยวสรุปให้นิดหนึ่ง นะครับ นะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะสรุป เรื่องเกี่ยวกับ นะข้อสี่ นะข้อห้าข้อหกนะประเด็นเรื่องนิวเคลียสเสถียร นิวเคลียสเสถียรเนี่ยเดี๋ยวสรุปให้เป็นอย่างนี้ครับ อ่ะเออ ถ้าจำนวน นะครับเออ ถ้า ถ้าจำนวน โปรตอน น้อยกว่า ยี่สิบ อ่าถ้าจำนวนโปรตอนน้อยกว่ายี่สิบ แล้ว จำนวน โปรตอน เท่ากับนิวตรอน นะครับนิวเคลียสนี้จะกลายเป็นนิวเคลียสเสถียร อันนี้การเสถียรในกรณีแรกนะครับหรือนิวเคลียสเสถียรในกรณีที่สองเอ่อถ้าจำนวน โปรตอน มากกว่า ยี่สิบ แล้ว จำนวน นิวตรอน นะเออ มากกว่าโปรตอน กรณีนี้เราก็จะได้นิวเคลียสเสถียร อืม แต่ต้องโน้ตไว้นิดนึงนะครับโน้ตไว้นิดนึงว่า เอ่อ จำนวนโปรตอนที่มากกว่า ยี่สิบ เนี่ย จำนวน โปรตอน นะ ต้อง มากกว่า ยี่สิบ แต่ นะแต่ต้องน้อย กว่า แปดสิบสาม ต้องน้อยกว่า แปดสิบสาม นะครับเออ อันนี้ก็จะได้นิวเคลียสเสถียรเหมือนกัน อีกกรณีหนึ่งถ้า จำนวน โปรตอน มากกว่า แปดสิบสาม ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยเป็นนิวเคลียสไม่เสถียรทันทีเลยครับ เราจะได้นิวเคลียส ไม่เสถียร แน่ๆนะครับโอเคนะนี้สรุปเกี่ยวกับเสถียรภาพ ของนิวเคลียสนะเออการเป็นนิวเคลียสเสถียรหรือไม่เสถียรเนี่ยให้ดูจำนวนโปรตอน กับจำนวนนิวตรอนนะครับ โอเคนะก็ในคลิปนี้ก็เป็นแค่เนื้อหาภาคทฤษฎีนะครับก็แค่จดบันทึกเอาไว้นะครับ